สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันจันทร์ต้นสัปดาห์ ฝนยังสรรหาเรื่องราวคดีดังๆมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน หากย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสาม ปีก่อนค่ะ ได้เกิดโศกนาฏกรรมทางน้ำที่เรียกได้ว่าเป็นครั้งที่ร้ายแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่เกิดเหตุนั้นคือบริเวณของเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ จนเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ กลายเป็นข่าวสะเทือนขวัญว่า เอ่อ เรือนักท่องเที่ยวเนี่ยกลายเป็นมัจจุราชนะคะ ที่ทำให้แม่น้ำหรือน้ำในเขื่อนนั้นกลืนบุคลากรทางการแพทย์ไปมากถึง สามสิบสาม คนด้วยกัน เหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะคะ หลายคนอาจจะลืมเลือนไปบ้างแล้ว แต่ว่าวันนี้ สิบ นาทีคดีดังจะนำเรื่องราวดังกล่าว กลับมาเตือนใจคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ณ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นณเขื่อนอุบลรัตน์ เหตุการณ์นี้ทำให้สูญเสียอนาคตของชาติที่เป็นผู้ที่ร่ำเรียนวิชาด้านสาธารณสุขมากถึง สามสิบเก้า คน ในช่วงก่อนเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถือเป็นวันเชื่อมสัมพันธ์ของกลุ่มนักศึกษาด้านสาธารณสุข สี่ สถาบันด้วยกัน ได้แก่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดชลบุรี โดยมีวิทยาลัยการสาธารณสุข โรงพยาบาลราชวิถีอีกหนึ่งแห่งรวมเป็น สี่ สถาบัน ปัจจุบันก็คือวิทยาลัยการสาธารณสุขนะคะ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร หลังจากการแข่งกีฬาสีเชื่อมความสัมพันธ์ปกติเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็จะมีกิจกรรมทัศนศึกษา นั่นแหละค่ะ คือหายนะที่มาเยือนแก่กลุ่มนักศึกษาในช่วงที่เขากำลังทำการทัศนศึกษากัน เวลาประมาณเที่ยงเศษๆเรือนำเที่ยวที่ชื่อว่ารัชตะทัวร์นะคะ ซึ่งเรือลำดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะสองชั้น จำนวนมีสองลำด้วยกัน กลุ่มนักศึกษามีทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจาก สาม สถาบัน อันได้แก่ขอนแก่น พิษณุโลก และทางโรงพยาบาลราชวิถี ก็ได้แห่กันลงเรือนำเที่ยวนะคะ ที่จะหวังใจว่าจะชมทัศนียภาพเหนือเขื่อนโดยเรือแต่ละลำนั้นจริงๆแล้วบรรทุกคนได้ประมาณ สี่สิบ คน แต่วันนั้นบรรทุกคนไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนในแต่ละลำ และขณะที่เรือกำลังแล่นห่างจากฝั่งไปเพียงแค่ สองร้อย เมตรค่ะ จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากเรือลำหนึ่ง เรือลำหนึ่งในสองจำนวนนะคะ ก็เกิดพลิกคว่ำอย่างกระทันหัน เรียกได้ว่าเหตุเกิดต่อหน้าต่อตาของนักศึกษาและอาจารย์ที่อยู่เรืออีกลำ ผ่าร่างผู้โดยสารเนี่ยดิ่งสู่หายนะที่เป็นห้วงน้ำลึกนะคะ เพราะเป็นห้วงเป็นน้ำในเขื่อน ส่วนสาเหตุของการพลิกคว่ำในครั้งนั้นเนี่ยจากการสอบสวนนะคะ ก็ได้ความว่าเรือลำดังกล่าวนั้นเดิมทีเป็นเรือเอี้ยมจุนค่ะ แต่ว่ามีการมาดัดแปลงให้เป็นเรือสองชั้นมีดาดฟ้า เพื่อที่จะให้สามารถบรรทุกผู้โดยสารแล้วก็ชมทัศนียภาพได้ โดยการต่อเติมในครั้งนั้นนะคะ โครงหลังคาชั้นสองเนี่ยมีเสาเหล็ก สิบเจ็ด ต้น รับน้ำหนักไว้แล้วก็มีความสูงจากพื้นชั้นล่างนะคะอยู่ที่ความสูง สองเมตรสิบเซนติเมตร เป็นความสูงที่ไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมเจ้าท่ากำหนด เรียกได้ว่าเป็นเรือที่ดัดแปลงอย่างผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ อาจารย์คนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ เล่าให้ฟังว่านักศึกษาจำนวนมากนะคะ ที่ขึ้นไปบนเรือเนี่ยมีการเบียดเสียดกันอยู่บริเวณชั้นบนของเรือจากนั้นไม่นานชั้นบนก็พังถล่มลงมาทับชั้นล่าง เรือจึงเสียการทรงตัวและพลิกคว่ำในทันที นักศึกษาอีกคนหนึ่งกระเด็นตกน้ำและจมหายไปต่อหน้าต่อตา บางคนว่ายน้ำไม่เป็นก็จมหายไปโดยทันที โดยไม่มีใครสามารถช่วยได้ อาจารย์ผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวหลังเกิดเหตุว่า พยานอีกคนที่เห็นภาพน่าตกใจนี้บอกว่า เห็นมือผุบๆโผล่ๆขึ้นมา โดยมีเพื่อนนักศึกษาบนฝั่งนับร้อยคนที่ยืนดู แต่ไม่มีใครช่วยได้เลย ทำได้เพียงปล่อยให้ผู้เคราะห์ร้ายนั้นจมน้ำขาดอากาศหายใจไปนับสิบคนด้วยกัน เหตุการณ์ชุลมุนชุลเกนั้นนะคะ ผ่านไปสองชั่วโมง เริ่มจะมีคนมาช่วย คนที่รอดตายส่วนใหญ่ก็เพราะว่ายน้ำเป็น แล้วก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งมาเองทั้งสิ้น ส่วนคนขับเรืออาศัยช่วงชุลมุนนั้นล่ะค่ะ หลบหนีไป ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรที่รับผิดชอบคดีนี้นะคะ คือพลตำรวจตรีแหลมทอง ยานอุบลนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหกในขณะนั้น ก็ได้สั่งการตั้งชุดเฉพาะกิจ เพื่อระดมนักดำน้ำมาร่วมกับชาวประมงในพื้นที่ ช่วยกันงมศพผู้เคราะห์ร้ายขึ้นมา เวลาค่อยๆผ่านไป จนมืดค่ำในวันแรก สามารถงมร่างที่ไร้วิญญาณได้ทั้งหมด สิบสอง ศพด้วยกัน แต่คาดว่าผู้ที่เสียชีวิตน่าจะมีอย่างน้อย ยี่สิบหก ศพ จากการตรวจสอบนะคะ ก็ทราบว่าเรือดังกล่าวเนี่ย อย่างที่บอกคือเรือที่ดัดแปลงเป็นเรือสองชั้น โดยใช้เหล็กแป๊บเนี่ยมาตั้งเป็นเสา ปูพื้นด้วยไม้ และหลังคามุงด้วยผ้าใบ ก็เป็นเรือที่ดูไม่แข็งแรง แต่ว่าก็เลือกที่จะนำมาเป็นเรือที่พาเที่ยวชมพาไปทัศนศึกษา นักศึกษาที่รอดชีวิตในครั้งนี้นะคะ มีประมาณ สามสิบ คน มี ห้า คนหัวแตกนะคะ เพราะว่าถูกพื้นเรือที่หักเนี่ยฟาดลงมา ก็คือ อ่า หนึ่งในจำนวนที่บรรจุไปในเรือลำนั้นเนี่ยรอดมาชีวิตมาได้ สามสิบ คนนะคะ บางคนหัวแตก บางคนขวัญหนีที่ฝ่อเสียขวัญไป บางคนพอเกิดเหตุการณ์ไม่สามารถทนดูภาพดังกล่าวได้ก็เดินทางกลับบ้านทันที บางส่วนก็ยืนรอบริเวณฝั่ง เพื่อที่จะเอาใจช่วยนะคะ ให้ผู้ที่งมศพเนี่ยพบเพื่อนของตนเองที่สูญหายไปนะคะ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ทำงาน ก็ให้กำลังใจติดตาม แต่ว่าก็มีทั้งคนที่ยืนรอแล้วก็คนที่กลับบ้าน ทั้งนี้นะคะ มีนักศึกษาจากสาธารณสุขพิษณุโลกหายไป หก คน ส่วนทางวิทยาลัยสาธารณสุขราชวิถีเสียชีวิตมากที่สุดกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นคือ ยี่สิบ คน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้หญิงโดยทั้งสิ้นเลยนะคะ ปกติแล้วค่ะ เรือลำดังกล่าวเนี่ย จริงๆอย่างที่บอกก็คือน่าจะบรรทุกได้ไม่เกิน สี่สิบ คน แต่ครั้งนั้นนะคะ บรรทุกไปทั้งสิ้นกว่า หกสิบเก้า คน ทางด้าน เอ่อ สารวัตรสภ.อุบลรัตน์นะคะ ร้อยตำรวจเอกเมคินสินทุบุญนะคะ ในขณะนั้นก็กล่าวว่าเจ้าหน้าที่เองก็ได้ระงมช่วยกันงมร่างนะคะ แล้วก็พบขึ้นมาอีก ยี่สิบห้า ศพนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นายมารุตบุญนาคนะคะ ก็ได้มอบให้ลงพื้นที่แล้วก็ทำการตรวจสอบนะคะ ว่าเจ้าของเรือเนี่ยเป็นใคร ก็จากการตรวจสอบก็พบว่าเจ้าของเรือมีหุ้นส่วนทั้งหมด สาม คน หนึ่งเลยคือทนายความเจ้าหน้าที่ประมง และก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่าเจ้าหน้าที่หรือเจ้าของเรือเนี่ยมีหุ้นส่วนด้วยกัน สาม คน คนแรกเป็นทนายความ คนที่สองคือเจ้าหน้าที่ประมง และคนที่สามเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็พอมีการตรวจสอบแล้วทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ช่วยเหลือค่าทำศพไปรายละ ห้าพัน บาท ก่อนจะจัดส่งศพกลับสู่ภูมิลำเนานั่นเอง อย่างที่บอกค่ะว่าเรือลำดังกล่าวนั้นเป็นเรือเถื่อน เพราะไม่มีการจดทะเบียน แล้วก็ทางด้านบุคลากรทางการแพทย์หลายๆสถาบันนะคะ ก็ได้ให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นสร้างความเสียใจแล้วก็เสียดาย เพราะว่านักศึกษาเหล่านี้เนี่ยบางคนกำลังจะจบการศึกษา บางคนเป็นกำลังสำคัญทางด้านการแพทย์นะคะ เรียกได้ว่าอนาคตกำลังจะไปได้อีกไกลที่จะช่วยให้สังคมหรือพัฒนาการวงการแพทย์เนี่ยเจริญก้าวหน้าไปได้นะคะ ด้านเจ้าหน้าที่เภสัชกรรมนะคะ ก็ มีคนออกมาให้ความคิดเห็นว่าไม่น่าเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ได้เพียงแค่ เอ่อ เรือที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเอามาจัดในงานพาชมทัศนศึกษาอย่างที่บอกแหละค่ะว่าคนที่ไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรือลำดังกล่าวเนี่ยมีการดัดแปลงต่อเติมอย่างผิดกฎหมายพอไปอ่ะพอมีเรือมามีการจัดแจงมาให้ก็ขึ้นไปก็หวังใจว่าจะได้ไปเที่ยวไปชมทัศนียภาพที่สวยงามของเขื่อนอุบลรัตน์แต่สุดท้ายนะคะก็ไม่เป็นไปตามใจหมายก็เกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นคดีนี้ค่ะในที่สุดแล้วศาลมีคำสั่งพิพากษาจำคุกนายท้ายเรือเจ็ดปีหกเดือนในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตาย แล้วก็จบที่ศาลชั้นต้นนะคะในขณะที่เจ้าของเรือสามคนเนี่ยสู้คดีถึงศาลฎีกาและศาลก็ตัดสินจำคุกระหว่างหกปีถึงแปดปีในข้อหาเดียวกันหลังเกิดเหตุการณ์สลดในครั้งนี้นะคะก็มีการปรับปรุงการดูแลเรือนักท่องเที่ยวว่าต้องมีการจดทะเบียนกับกรมเจ้าท่าเท่านั้นในส่วนของเพื่อนผู้เสียชีวิตค่ะต่อมาก็ได้เดินหน้าผลักดันพระราชบัญญัติวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนนะคะได้สำเร็จเพื่อเป็นประโยชน์กับอาชีพสาธารณสุขชุมชนทุกปีนะคะในอดีตเนี่ยก็จะมีการไปยังสถานที่เกิดเหตุแล้วก็รำลึกถึงบุคคลที่จากไปด้วยนะคะ และนี่ก็คือโศกนาฏกรรมอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่นำมาฝากกันในรายการสิบนาทีคดีดังในวันนี้สำหรับ episode ถัดไปจะเป็นเรื่องราวคดีใดอีกนั้นก็สามารถติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ผ่านมาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับรายการเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ